ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
เวลาจะทำอาหารอะไรขายสักอย่างในพื้นที่ของท่านท่านต้องคิดว่าเอ๊ะอันนี้เราขาดอะไรตรงไหนยังไงนะผมเชื่อว่า ร้านนี้เขาคิดอย่างนี้จริงๆร้านนี้เป็นร้านที่มาเปิดใหม่ แล้วก็ขายอันนี้ใหม่ขึ้นมาเลยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวฮะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวจะมุจะขายอะไรขายอะไรต้องขายไม่เหมือนใครเขาทำก๋วยเตี๋ยวกั้ง
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวกั้ง
มันมีแต่ก๋วยเตี๋ยว
เอากั้งฮะใช่เอากั้ง
ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวปลาก๋วยเตี๋ยวเนื้อ่
ใช ใช่ใช่แต่แทนที่จะเป็นอย่างนั้นนะเขาก็เอากั้งมาเป็นจุดเด่นเอามาโชว์ว่าก๋วยเตี๋ยวกั้งเขาทำกันอย่างไรมันน่าสนใจมากและเมนูที่จะมาสอนในวันนี้เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวกั้งต้มยำ
อ๋อ ไอ้ยะ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณบุษบาสุทธิประสิทธิ์จากร้านก๋วยเตี๋ยวกั้งบุษบาคลองโคนครับ
พี่บุตรครับ พี่บุตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่บุตรชนะนะครับ
ครับ บุตรขาบุตรเป็นคนที่ไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นคนสมุทรสงครามค่ะ
อ๋อเป็นคนสมุทรสงครามอยู่แล้วแถวบ้านก็รู้จักกั้งดีอยู่แล้วดิ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
รู้จักอยู่แล้วใช่บุตรพูดดังนิดนะครับจะอมอะไรไว้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาก็ตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้นเห
ตื่นเต้น
พี่บุตรเขาตื่นเต้นครับอา
รอครับ ไม่ใช่ครับเพราะว่าเวลาที่พูดเนี่ยผมกลัวคุณไม่ได้ยินเพราะไอ้นี่มันบังอยู่
ใช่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 พี่บุตร
บุตรครับบุตรทำอะไร
เออไม่ใช่สิ
จะไปกระหนุ่งกระหนิงอะไรกันสองคนแล้วล่ะ
ช่วยเขา <laughs> ช่วยเขาบุตรเป็นคนที่สมุทรสาคร
สมุทรสงครามค่ะ
สงครามอ่ะนี่เห็นไหมนี่ชัดขึ้นมาเลย
สงคราม สาครนั้นบ้านเมียน้อยพี่อ๋อ
เฮ้ยตายแล้ว
สมุทรสงคราม
ครับ
ค่ะ
สมุทรสงครามร้านของเราชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวกั้งบุษบาคลองโคนอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ศาลายาค่ะ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลพุทธมณฑลค่ะ
อ๋ออยู่ศาลายาไปง่ายดิไปง่ายเลยปักหมุดจึ๊กเจอเลยที่
ค่ะ
ครับ
ร้านขายอะไรบ้างคะ
ก็มีก๋วยเตี๋ยว signature เลยนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำกั้ง
อืม
แล้วก็มีเย็นตาโฟกั้งค่ะแล้วก็เป็นเย็นตาโฟต้มยำ
อืมอืม อืม
ค่ะ แล้วก็มีน้ำใสด้วยค่ะ
เราขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละเป็นหลักแต่ก๋วยเตี๋ยวที่เราขายคือเราชูโรงคือกั้ง
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กั้งที่เอามาขายคือกั้งอะไรคะ
นี่
กั้งแก้วค่ะ
กั้งแก้วตัวก็ไม่ใหญ่โตมากมายนะ
ทางแก้ว
นี่ขออนุญาตให้ดู
ขนาดที่เห็นอยู่นี่แหละครับแล้วหนูได้กั้งแก้วสดๆมาทุกวันเลยเหรอคะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ได้ทุกวันเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ได้ทุกวันเลยนะครับกั้งจริงๆฮะเขาได้มาเพราะนั้นของเขามันเลยสดใหม่เสมออยู่ที่นี่
อุ๊ยยะ ครับ
อยู่ที่คลองโคนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทำแล้วทำไมใช้ชื่อว่าคลองโคนล่ะ
ก็บ้านเกิดอยู่ที่ตำบลคลองโคนค่ะ
ตำ
แล้วก็ที่นั่นก็มีกั้งเยอะด้วยค่ะ
บลคลองโคนนี่คืออยู่ที่สมุทร
สงครามค่ะ
สงครามอยู่แล้ว
แต่เขามาขายอยู่ศาลายา
ใช่ค่ะ
เข้าใจแต่ว่าเขาให้เกียรติ
ใช้ ให้เกียรติ
เดี๋ยวผม
ใช่ใช่
ที่
ปักหมุดให้ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงไม่ต้องงง
ครับ
แต่ดูวิธีการทำของเธอแล้วท่านจะเห็นว่าเฮ้ยคนเราคิดอย่างนี้ได้มันต้องทำได้สิและเขาทำได้จริงๆนะฮะก๋วยเตี๋ยวกั้งบุษบาคลองโคนกับเมนูที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวกั้ง
ครับ
ต้มยำครับ นี่ร้านของเขานะครับ นี่เห็นไหมฮะ คือร้านจริงๆร้านก๋วยเตี๋ยวจริงๆท่านผู้ชมนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวเลยแต่ว่าวิธีคิดแนวคิดมันต้องคิดอย่างนี้ นี่คือเรื่องทั้งหมดที่ใช้ทำเริ่มต้นจาก
กั้งค่ะ เอามาต้มนึ่ง 20 นาทีค่ะเพื่อเอาเนื้อออกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
เรา เอากั้งเนี่ยสดๆไปนึ่งก่อน 20 นาที เอาเนื้อออกมาไว้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ แล้วเปลือก
ส่วนเปลือก
ค่ะ ก็แยกเอาไว้ ไว้ทำน้ำซุปค่ะ
แยกเอาไว้ไปต้มน้ำซุปอีกต่างหาก
ค่ะ
คราวนี้ต้มน้ำใหม่ให้เดือด
ใช่ค่ะใส่เล้งลงไปค่ะ
ใส่ เล้งลงไปเพราะเราทำก๋วยเตี๋ยวไงท่านผู้ชมต้องใส่เล้งให้มากพอเลยนะ
ค่ะเล้ง ค่ะ แล้วก็น้ำตาลกรวดค่ะ
ตามด้วย น้ำตาลกรวด
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปลาหมึกแห้งเพื่อเพิ่มให้น้ำซุปหวานขึ้นค่ะ
มันจะเป็นได้ทะเลทะเลหน่อย
ค่ะค่ะ แล้วก็สามเกลอค่ะ
แล้วก็สามเกลอ
ค่ะ
ครับ ใส่ลงไป
แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ
ครับ เนี่ยเขาทำก๋วยเตี๋ยวออกไปทางทะเลทะเลเขาก็ต้องใส่อย่างนี้นะท่านผู้ชมก็ใส่ปลาหมึกแห้งไปเขา
ค่ะ ก็เคี่ยวประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ
เคี่ยวอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงให้เล้งมันได้ตัว
ค่ะ
หลังจากนั้น
ค่ะก็ใส่เปลือกกั้งลงไปค่ะที่เราปอก
เอาเปลือกกั้งที่เราแกะไว้เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราไปนึ่งกั้งเนี่ยเอามาใส่อีก แล้วเคี่ยวต่ออีก
ค่ะ 2 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมงครับท่านผู้ชม มันจะหอมเลยน้ำคราวนี้ทำก๋วยเตี๋ยวจริงๆแล้วครับ เริ่มจาก
ค่ะ ลวกผักก่อนค่ะ
ลวกผักบุ้งของเธอใช้ผักบุ้ง
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เส้น
แล้วก็ เส้นเล็กอันนี้กรณีนี้เป็นเส้นเล็ก
เล็ก ใช่ค่ะ
กรณีนี้เป็นเส้นเล็กใส่ลงไปในชาม
ค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวเจียวเองไหม
ค่ะ คลุกเจียวเองค่ะเจียวเองทุกวันเลยค่ะ
เจียวเอง ครับกันเชียงปู
กรรเชียงปูค่ะ
ใส่กี่กันเชียง
ใส่ 3 ค่ะ
1 ชามมี3กันเชียงกั้งที่เรานึ่งไว้เมื่อสักครู่
แล้วก็กั้งที่เรานึ่งไว้ใช่ค่ะ
กี่ตัว
3 ตัว
3 ตัวท่านผู้ชม
โอ้โห
แล้วมีกุ้งอีกกี่ตัว
2 ตัว <chuckles> แล้วมีกุ้ง 2 ตัวค่ะ
2 ตัวแล้วยังมีปลาเส้นอีก
แล้วมีเป็นปลาเส้นค่ะ
ใส่ปลาเส้นลงไปอีกท่านผู้ชม
2 ชิ้นค่ะ
แล้วมีลูกชิ้นปลาอีก
ลูกชิ้นปลาค่ะ
โอ้โห
แล้วก็มีลูกชิ้น
และไม่พอใส่ลูกชิ้นกุ้งอีก
ค่ะ
บ้า
และที่เด็ดนะท่านผู้ชมเวลาที่ทำน้ำต้มยำคือ
เป็นบ๊วยค่ะ บ๊วยดองค่ะ
บ๊วยดองดูดีๆท่านผู้ชมบ๊วยดองใส่ลงไปกระเทียมเจียวใส่ลงไป
ค่ะ เพื่อ พริกป่นค่ะ
พริกป่นใส่ลงไปตามความถนัดของท่านเผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกเราถั่วป่นป่นเองไหม
ถั่วป่นค่ะ ค่ะ ป่นเองค่ะ
ป่นเองน้ำมะนาวบีบสดๆคั้นอย่างนี้ใส่ลงไป
น้ำมะนาวบีบสดๆค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย
ตามด้วยน้ำตาลทรายเพราะจะทำเครื่องต้มยำแล้วใส่
ค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ
ต้นหอม
ค่ะ แล้วอันนี้กากหมูก็ทำเองค่ะ
กากหมูก็เจียวเอง
ค่ะเจียวเอง
นี่ท่านผู้ชมอันนี้จะทำนั่นนี่แล้วก็ใส่น้ำลงไปคลุกคลิกอย่างนี้
ค่ะ
ทุกชามเวลาขายให้ลูกค้าทำอย่างนี้หรือเปล่า
เราต้องปรุงสดค่ะ ปรุงใหม่ทุกชามค่ะ
ปรุงใหม่สดอย่างนี้ทุกชามท่านผู้ชมมันน่ากินขนาดไหนล่ะก๋วยเตี๋ยวกั้งต้มยำครับ
โอ้
ท่านผู้ชมเชื่อไหมผมพูดไปด้วยเนี่ยน้ำลายผมไหลตลอดผมไหลโอ้ย
นี่ไงฮะอา
โอ้
ไม่ต้องกลัวอันนี้ของอาครับน้ำลายไหลเอาน้ำพอไหมฮะหรือว่า
นี่ พอโอ้โหมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นี่คลุกคลิก
คลุกคลิกพอคลุกคลิกพอนะฮะ
คลุกคลิกพอนะครับ
หวยหอมมาก
อีตานั่นไม่ต้องกินกั้งนะฮะกินอย่างนั้นไปก่อนนะฮะ
ครับของผมทำขอเขาทำเป็นแห้งเป็นแห้ง
เนี่ยออกมาเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมครับมันทนไม่ไหวฮะขออนุญาตนะฮะเวลากินต้มยำมันต้องกินตอนนี้อุ้ยตายแล้วคุณ อันนี้ผมยังไม่บีบนะสมมตินะผมยังไม่บีบก่อนผมลอง
ยัง
ดูดิท่านผู้ชม มันน่ากินไหมเนี่ย
โห
ดูดิ
โอ้โห
คือน้ำหนักมือในการปรุงชามต่อชามดีๆอ่ะ
น้ำลายแตกอ่ะ
โอ้โหน้ำลายไหลเลย
คือ ไม่รู้เป็นไรน่ารังเกียจมากเลยน้ำลายมันออก
น้ำลายแตกจริง
โอ้โห
คือมันมหัศจรรย์ตรงเขาทำอย่างนี้ท่านผู้ชมแล้วเราเห็นอย่างนี้อย่างนี้นะชามนี้เท่าไหร่คะหนูเวลาขาย
100 บาทค่ะ
100 บาทเท่านั้นนะครับ
แค่100 เดียวเหรอ
100 เดียวจริงๆท่านผู้ชม
โอ้กั้งกุ้งอะไรเยอะแยะหมดนะ
มันบ้าไปแล้วอ่ะ
โยมครับ
นี่ดูสิผมยังปรุงไม่เสร็จเลยเดี๋ยวอีกสัก2 ชั่วโมงนะครับเราจะปรุงเสร็จ
โอ้ไม่ต้อง แป๊บเดียวแป๊บเดียว คุณผู้ชมน้ำหนักการปรุงแบบชามต่อชามสำหรับเรานะคือพอดี
โอ้โห
ไม่ต้องเติมเลยคุณผู้ชม
ไม่ต้องเติมอะไรเลยไม่
ไม่เติม
ไม่ต้องเติมเลย
ต้องเติม เพราะฉะนั้นต้องให้เครดิตนิดนึงไม่ต้องเติมเพราะว่าเชฟมาด้วยเรียกว่าพ่อครัวก็ได้ของเรา
คุณพระ
เสื้อแดงๆที่นั่งอยู่ตรงนั้นหวัดดีกับกล้องหน่อยครับและเสื้อน้ำเงินนั่นหวัดดีกับกล้องด้วยครับนั่นสามีใช่ไหมคะนั่นสามีส่วนอันนั้นเชฟและข้างหลังคือลูกมือเฮ้ยคุณปรุงได้
เสื้อแดงอ่ะ
เป๊ะจริงๆทำไมอ่ะ
อาชมเขาอาพูดไม่ถูกครับอย่างนี้ ขอให้อาถองพูด เขามันจะอร่อยเป๊ะยังไงมันต้องชมคนตักน้ำซุป
อ๋อเมื่อกี้คุณตักน้ำซุป
ใช่ครับผมหนูตักน้ำซุปอร่อยคุณผู้ชม
คุณต้องลอง โทษนะครับพี่บุตรขออนุญาตขอกากหมูนี่หน่อยโอ้ย
สมน้ำหน้าเขากินกั้งกันกินกากหมู
กากหมูอร่อยมาก
อันข้างหมู
แต่อร่อยจริง อร่อยจริง
อันนี้ทำเองเหมือนกันค่ะ
ลองดูกากหมูคือเขาจะแบบ
อร่อยจริง
โอ้เหลือน้อยแล้วอ่ะ
ไม่หืนชิ้นพอดีเค็ม
เหลือน้อยแล้วเหรอ
ไม่เป็นไร
พอดี
อาทานเลยเพราะหนูมีต่างหากมา
ไม่เอามาตอนไหนวะเนี่ย เอามาตอนไหนเนี่ย
หนูไม่มีภาชนะแต่หนูมีถุง
ท่านผู้ชมครับคือน้ำซุปเขาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยมันเป็นซุปก๋วยเตี๋ยวแต่เวลาพอเขาใส่ปลาหมึกลงไปอย่างที่พูดแล้วพอมันมาอยู่กับทะเลคู่กับทะเลมันได้รสชาติออกมาเลยมันแหลมออกมานิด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 จริงๆนะฮะแต่ทำให้น้ำซุปมันหอมมากและที่เท่มากคือไอ้เนื้อบ๊วยที่ใส่ลงไปนะท่านผู้ชมใครคิดไอ้เนื้อบ๊วยเนี่ย
อร่อยมาก
<chuckles> อันนี้มีคนแนะนำอะค่ะ
มีคนแนะนำคนแนะนำก็แนะนำได้ดีเหลือเกินเพราะโดยปกติแล้วเขาไม่ใส่กันหรอกนะครับแค่มะนาวก็พอแล้วใช่ไหมเชฟใช่ไหมแต่ว่าที่เขาใส่เนื้อบ๊วยเพราะว่าเฮ้ยมันจะได้ทำออกมาแล้วมันรสแตกต่างถูกป่ะ
ค่ะ อร่อยขึ้นค่ะ ค่ะ
ใช่ไม่ใช่มันจะแหลมออกมานิดนึง
ค่ะ
ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะครับทำให้มันมีความเปรี้ยวที่กลมกล่อมเพราะปกติมันเปรี้ยวจากมะนาวอย่างเดียว
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้มันกลายเป็นเปรี้ยวที่กลมกล่อม
เปรี้ยวนัวนะเนาะ
กั้ง นี่มันเป็นกั้งแก้วตัวมันก็ไม่ใหญ่โตไงตัวกำลังพอดีพอดีกินได้เลยถูกไหม
ค่ะ
อ๋อทานก๋วยเตี๋ยวธรรมดาไปรู้สึกไงบ้างเอาจริงๆก่อน
คือตัวผมก่อนนะผมอะวิวว้าวมากเพราะเราเป็นคนไม่ค่อยปรุงและน้ำหนักในการปรุงต่อชามอะครับทั้งที่ของเราเป็นเด็กมีปัญหานะคือไม่สามารถกินในรสชาติปกติเขาได้แต่เขาปรุงมาโดยที่ผมไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยเปรี้ยวพอดีไม่ได้เผ็ดมากไปแล้วหวานกำลังดีเลยพอคลุกทั้งหมดเข้ากันทั้งหมดที่พูดถึงมันเคลือบอยู่ในเส้นปุ๊บเราบีบมะนาวตามเข้าไปครับความหอมมะนาวในจังหวะสุดท้ายอ่ะมันหอมอร่อยมากแต่ได้ผมกินกั้งไม่ได้นะกินได้แต่เส้นกับถั่วงอก
โอ้โห
ได้แต่เส้นกับถั่วงอก
ลูกชิ้นหนูซื้อที่ไหนซื้อที่นั่นเลยเหรอ
ใช่ค่ะซื้อที่
ลูกชิ้นนั่นเป็นลูกชิ้นปลาจริงๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
อร่อย
ลูกชิ้นปลานี่ผสมปลาหมึกนิดๆค่ะ
ลูกชิ้นปลานี่ไม่ได้ผสมแป้งอะไรอย่างนั้นเลยนะเป็นลูกชิ้นปลาผสมปลาหมึกเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เชฟ โอ้โหอร่อยจริงๆอ่ะแล้วลูกชิ้นกุ้งคุณทานลูกชิ้นปลายัง
ใช่ กินหมดแล้วอ่ะนี่อ่ะน่ากินยัง
เหรอเอากิน ยังนี่กำลังจะกิน
น่าอย่างนะ ที่เด็ดอะไรที่เด็ดอ่ะ
อืม
โอ้อิจฉาคนสารยา
ดูชิ้นกุ้งเลย เฮ้ยเธอทำอย่างนี้มันของดีหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
เธอรวยมากไง
เราไม่ใช่เขาตั้งใจอยากจะให้คนได้ทานของดีๆคุณผู้ชมน่าอิจฉานะเพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหอร่อยจริง
ถ้าโดยปกติก๋วยเตี๋ยวกั้งจะราคาสูงกว่านี้เป็นเท่าเลยนะฮะ
ไม่ได้พูดเล่น
ใช่ค่ะ
แต่ร้านนี้เขาเปิดมาที่ราคาประมาณ100เอง
ค่ะ
ผมว่าคุณโชคดีนะชาวศาลายาโชคดีจริงๆ
ผมว่ากั้งมันคงว่ายมาหาเขาเองอ่ะ มันเลยถูกขนาดนี้
คือบอกอย่างคุณผู้ชมว่าอาหารเนี่ยนะ
โอ้โห
ทะเลบอกเลยว่าจะอร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่วัตถุดิบสดไหม วัตถุดิบสดเนี่ยอะไรก็อร่อยโดยเฉพาะร้านนี้เนี่ยพอเขามาปรุงน้ำอร่อยมากคุณผู้ชมโชคดีของคนศาลายาครับร้านก๋วยเตี๋ยวกั้งบุษบาคลองโคนเมนูก๋วยเตี๋ยวกั้งต้มยำรับไปเลยครับ10
โอ้โห
คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ยินดีพี่บุตรครับ
อร่อยมาก
ยินดีมาก
อร่อยดูหิวไม่หิวนะ
มันอร่อยจริง
อร่อย
มันไม่ได้พูดเล่นถ้าท่านจะทานอะไรแปลกๆด้วยราคา100ซึ่งสำหรับผมผมถือว่ามันอิ่มเลยมันใช้ได้แล้วมันเป็นความพอดิบพอดี
ใช่ ใช่ พอดีมันพอดี
ที่จะกินกันได้แต่ถ้าเป็นผม ผมเล็งไว้แล้ว
อะไรฮะ
ครั้งหน้าผมไปผมบะหมี่ ผมต้องบะหมี่ต้มยำใช่บะหมี่ไข่เพราะว่าถ้าเขาใช้วัตถุดิบดีขนาดนี้บะหมี่เขาน่าจะดีด้วย
บะหมี่เหลืองบะหมี่ไข่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
บะหมี่ต้มยำนูนขอเบิ้ลชามสอง
ก็เลยคิดว่าอย่างนั้น อ๋อคุณทำสอง
เล็กแห้ง
วันนี้เราขอขอบคุณคุณบุษบาขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวกั้งบุษบาคลองโคน
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการโดยตลอดเวลาหมดแล้วแต่ท่านยังมีโอกาสที่จะไปร้านเขาผมปักหมุดไว้ให้แล้วอย่าพลาดมันอร่อยจริงๆลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่
พาหุรัต
พาหุรัตรสชาติได้ใจแล้วถึง
หอมสามยอด
ร้านนี้อร่อยจริงๆนะครับ
รสชาติกลมกล่อม
โอ้โหมีความสุขจริงๆขอรับช้อนไปก่อนครับ กินต่อครับข้าวหน้าไก่ตุ๋นสูตรเจ้าสัวครับ
นี่คือการตุ๋นที่นุ่มมากหนังทรงสวยมากรสชาติกำลังดีเลยฮะ
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
มันกลมกล่อมพอดีพอดี
เอ้ยให้พี่มาสองน่องเงี้ยแล้วพี่จะกินหมดเหรอ
เออใช่ไง
<laughs>